สวัสดีค่ะกลับมาพบมาพอกันอีกแล้วค่ะกับเลยาชาแนลชนีมีช่องสาระแนยืนหนึ่งคนหักเป็นลอยคนปล่อยเป็นแสนเนาะจันเนาะตื่นแล้วนะคะ ตื่นแล้วน้ำยังไม่ได้อาบ อืม ก็ตื่นมาแล้วแหละรอบเมื่อเช้า ที่ว่าพ่โพนะเอากล่องยังสภาพยังบอกโอเคเนาะก็เลยเห็นวิวหน้าต่างไปก่อนใช่ไหม วันนี้มาพร้อมกับจะมาทำอะไรวันนี้ชะนีสาบานกำลังเป็นเทรนด์สิว่าหยังฉันน่ะ ให้เกียรติถูกซันเนเดอร์เป็นกรรมนะจ๊ะ เป็นกรรมและให้เกียรติถูกฉันแนเดอร์จะมาสาบานอะไร จะมาสาบาน เรื่องที่มูลพ่อมูลแม่ฉันแหม่มูลบรรพบุรุษฉันแหม่โอ้ ล่าชุด ฉันกับพาผู้มาเที่ยวเนาะพาน้องสูบมาเที่ยว น้องถูกอยากกินกิมจิ น้องสูบอยากกินกิมจิก็เลยพาน้องสูบมา ไม่มาไม่ได้หรอก อืม ที่แรกว่า สิพาลูกมานำสิพาลูกมาเที่ยว แต่ไม่เอาไปกับผู้ชายดีกว่าตื่นเต้นชอบรักเขา ก็หนูรักเขาว่ะเออ หนูก็เลยพาผู้มาเที่ยว แล้วทีนี้ข่อยก็เลยแบบว่า อืม เด็กๆ เด็กๆทีมงานข่อยก็ซ้อมเต้นอยู่บ้านเนาะอืมซ้อมเต้นอยู่บ้าน บ้านหันเป็นบ้านอันสนนไม่ซื้อผัวเก่าข่อยนั่นแหละพี่น้อง อืมสนนไปซื้อที่ผัวเก่าข่อยหมองโล่งซ้อมหมองออฟฟิศนั่นกับผัวเก่าข่อยมันเฮ็ดไว้แหมสิว่ามันโง่ก็บ่แม่นพี่น้อง มันนั่นฮักข่อยหลายตะกี้นั่นน่ะมันฮักข่อยหลายมันฮักข่อยอีหลีแหมมันก็เฮ็ดหวังว่าสิสร้างอนาคตสร้างอีหยังกับฉันบักคักพุ่นล่ะเว้ยตอนนั้นมันสิสร้างฮอดหมอลำวงใหญ่บุดตัว อืมแต่บาดนี้ข่อยนั่นข่อยนั่นเนาะข่อยก็ในใจข่อยข่อยก็โอ๊ยผัวข่อยมันฮักข่อยแล้วเนาะอืมผัวข่อยมันฮักข่อยหลาย แต่ข่อยก็ยังมี something ในใจนิดนึงนะคะ ฉันก็ยังมี something อยู่ ฉันก็ชอบผู้ชายเนาะ ฉันก็ชอบอะเห็นอะไรมามันแลตื่นเต้นใหม่ขี้ใหม่หมาหอมอะไรอย่างนี้ อีฉันก็เลยไป อันมีใจ มีใจ ผัวข่อยมันจับได้ มันก็เลยแบบว่าหนี มันก็ถิ่ม มันก็ถิ่มโลงซ้อมมาให้ข่อยแหมข่อยก็ใส่แล้วนะ สาบานเลยจ้ะว่าจะใช้ค่ะ เออ สาบานว่าสิใส่โลงซ้อมนั่นค่ะ เพราะมันเป็นขี้ดินมูลมั่งสังขยาของฉันเด้ค่ะ ฉันสิอยู่หั่นล่ะค่ะ เออ อันเพราะหยังผัวเก่าข่อยนั่นบ่มันเฮ็ดไว้ดีเบิดพี่น้อง อันเว้าซื่อๆซะบ่ว่าสิเป็นหม้องกินกาฟงกาแฟนะคะ อันออฟฟงออฟฟิศสถานที่ซ้อมติดแอร์ไว้ห้องน้ำห้องท่าสะดวกสบายมีฮอดหอพักให้พนักงานเรื่องหยังข่อยสิขนคนออกเนาะอืม ที่แรกมันก็บ่ได้ว่าสิขายดอกพี่น้อง ที่แรกมันว่ามันบ่ได้ขายดอก อืมผัวเก่าข่อยนั่น อัน อันบังเอิญว่ามันขิวข่อยหน่อยหนึ่ง มันขิวข่อยนิดนึงนะข่อยข่อยเหยียบเล็บขบมันแหม อืม มันเลยสูนมันเลยสิขายที่ข่อยแหม ข่อยมาสิยอม ข่อยก็สิอยู่ต่อไป อืม ข่อยก็สิอยู่ต่อไปพู้นแหล้วเนาะเรื่องหยังสาบานได้เลยว่าที่น่ะมันเป็นของฉัน เออ แม้ว่าอันโฉนดสิเป็นชื่อผัวเก่าข่อยข่อยก็บ่สนใจนะจ๊ะ เพราะมันคือที่ของฉันนะจ๊ะ มันคือที่ของฉัน และฉันก็ไม่สนใจด้วยว่าเงินที่ก่อสร้างขึ้นมา ใด ๆ ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศหรือว่าคาฟ่งคาเฟ่อะไรนะมันจะเป็นเงินผัวฉัน ข่อยก็สิใช้เออ เพราะว่าหยัง ถ้าว่าซั่นข่อยสิไปใช้ที่ไสล่ะพี่น้องข่อยบ่มีที่ไปซ้อมข่อยบ่มีที่ให้เด็กน้อย สิยุบวงก็บ่ได้ข่อยอยากอาย งานก็มีแหน่บ่มีแหน่ล่ะจ้า เออ ก็ ปะล่อมปะแล่มข้อยก็เฮ็ดไปซั้นล่ะจ้า เออ งานข้อยก็มีปะหลอมปะแหลม แต่ว่าความ ข่อยแพ้คนบ่ได้แหมแพ้คนบ่ได้มันสิไข้เออข้อยก็ต้องเฮ็ดให้มันยิ่งใหญ่ อืมข้อยก็ต้องเฮ็ดให้มันยิ่งใหญ่ตราบใดที่ยังมีที่ตรงนี้ข้อยก็เอาเด็กน้อยข้อยไปซ้อมแหล้วเนาะเรื่องหยังข้อยสิไปตากแดดตากลม ถ้าบ้านอันผู้ใหม่ข้อยบ่ อยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยพู้นก็อืมนะเอ่อทางภาคกลางน่ะมันก็บ่เหมาะแม่นบ่ล่ะ มันก็บ่เหมาะที่พักอาเซาก็บ่มี แอร์ก็บ่มีให้อยู่ มันก็บ่เลิศบ่หยังเนาะ อยู่นี่ว้ายถ่ายลงโซเชียลว่าซั้น ผู้ใดเขาบ่รู้จักเขาก็ว่า โอ๊ยดีเนาะ อันวงฉันน่ะใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการมีที่ซ้อมอลังการเลิศหรูบ่ได้เต้นอยู่ป่ายงป่าหญ้าเดะอืม ผัวข้อยมันเฮ็ดไว้อืม อันมันขนของหนีพี่น้อง มันขนของหนีที่จริงข้อยก็สามารถทำมาหากินได้ล่ะที่แรกนั่นข้อยก็อยู่ทำมาหากินได้มันว่ามันสิเก็บไว้ให้ลูกว่าซั้นที่แรกนั่นน่ะ อืม แต่ข้อยเฮ็ด เส้นมันผิดตับหลาย มันก็เลยสิขาย อืมข้อยก็เลย บ่หนีแหล้วข้อยบ่หนีแล้ว อืม ข้อยมาสิหนี ข้อยหน้ามึนเนาะอืม สาบานเลย สาบานกับฉันเลย สาบานกับฉันเลย เออ แม่นบ่ เก่งมาสาบานอย่าว่าเอากระอย่าเอากระดาษอย่าเอาหลักฐานมาเว้านำฉัน ฉันบ่เข้าใจ ฉันบ่เก็ต ฉันบ่ยอมรับ ฉันบ่ยอมรับกระดาษนั่น แม้ว่าเขาสิเซ็นว่าซื้อขายกันก็ช่าง ฉันไม่ยอมรับ ฉันไม่ยอมรับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใด ๆ ฉันสิสาบานเอา เดี๋ยวนี้ นะคะ สาธุเด้อ <laughs> อ้ายผู้ลางคนสิว่าเลยาเจ้าเสียเส้นติยายว่าซั่นหมู่บ้านมีอยู่เด้อคอมเมนต์หนึ่งว่า อันเจ้าเสียเส้นบ่ยาย เอาก็เพื่อความบันเทิงเนาะ อืม เพื่อความบันเทิงข้อยไปเห็นอันก็สิมาเว้าเรื่องนี้เรื่องหยังเพราะว่าข้อยเห็นเรื่องที่ของอัน วัดสวนแก้วเนาะวัดสวนดอกหรือวัดสวนแก้ววัดสวนแก้วเนาะสวนดอกมันโรงพยาบาลบ้าใช่ไหมเออสวนดอกโรงพยาบาลบ้าวัดสวนแก้วหลวงพ่อพยอมเนาะอันพระพยอมเพิ่นออกมาเว้าเรื่องที่ที่เพิ่นเคยมีกรณีพิพาทกับไอ้อีก ฝั่งฆราวาสบ่ที่วัดหรือที่หยังนี่ล่ะ ลาวาสู้กันมาเป็นสิบสิบปี สู้กันมาเป็นสิบสิบปีในกรณีที่ดินมีข้อพิพาทแล้วทีนี้มันกลายเป็นที่ดินล็อกล็อกเพราะหยังบ่สามารถมีไผสิเขาไปสร้างประโยชน์อิหยังตรงนั้นได้เลย ประมาณนี้นะเราเลยว่าเรายอมยอมเพื่อสิแบบว่า เอ่อเขาเอิ้นว่าหยังจะได้ที่ตรงนั้นจะได้เกิดประโยชน์นะนะเออเราก็เลยยอมยอมถอยประมาณนี้แหละแต่เอาจริงๆนั่นแหละอันข้อยก็บ่มั่นใจดอกว่าเวลาเกิดข้อพิพาทในที่น่ะ ที่ตรงนั้นมันจะต้องถูกล็อกหรือเปล่าแต่อันนี้เขาก็ยังอยู่อยู่ถ้าถามว่าผัวเก่าค่อยมันจะตัดน้ำตัดไฟไหมมันไม่ตัดหรอกผัวเก่าฉันมันฉลาดค่ะมันรู้กฎหมายค่ะมันมีทีมทนายมันไม่ตัดน้ำตัดไฟฉันจ้ะ เออ เพราะว่าถ้าตัดน้ำตัดไฟมันจะเป็นกรณีแบบว่า ไอ้ ละเมิดสิทธิของผู้อื่นลิดลิดรอนสิทธิ์มันบอกผัวเก่าฉันมันฉลาดเด้อ อืมฉันก็บ่รู้เสียจังได๋ฉันก็สาบานเอาแม่มันหล่นล่ะก็สร้างฉันสิอยู่มันสิเป็นหยังแม่นบ่ อืม ฉันสิอยู่ล่าสุดน่ะลูกน้องฉันผู้หนึ่งกะส่งข้อความมาขอว่า ขอเช่าที่เปิดร้านอาหารตามสั่งหน่อยนะอืมทำเลยจ้า อำนาจการตัดสินใจอยู่ที่ฉันเพราะมันเป็นที่ดินของฉันฉันไม่สนหรอกโฉนดจะเป็นชื่อใคร สิ่งก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นโรงครัวหรือหยังมันสิเป็นผู้ใดสะอ่างฉันบ่สนจ้ะฉันสิใส่เนาะอืมทำไมล่ะทำเลยลูกทำเลยทำเลยขายเลยเออใครอยากอยู่ตรงไหนก็อยู่อืมซ้อมไปเลยออฟฟิศเปิดมาซ้อมเลยเปิดแอร์ช่ำๆผ่านนะฉันเนาะเออ ว่าแล้วก็ไปสาบานค่ะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะสาธุเด้อเพียง <laughs>